วันนี้เราจะมาส่องไข่นกหงส์หยกกันนะครับ เพราะว่าผมมีลูกค้าเนี่ยสั่งนกหงส์หยกจำนวนหนึ่งร้อยตัวทำให้ผมเนี่ยจะต้องมาดูว่าทั้งไข่และลูกนกเนี่ยจะมีครบตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งหรือเปล่ายังไงเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีลูกนกครบหนึ่งร้อยตัวตามออเดอร์หรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปส่องเชื้อไข่นกหงส์หยกนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าออเดอร์ลูกนกมาหนึ่งร้อยตัวนะครับในช่วงปีใหม่ทำให้ผมเนี่ยจะต้องไปดูว่าไข่ที่มันมีอยู่นะตอนนี้มันมีเชื้อขนาดไหนเพราะว่าไอตัวที่เป็นลูกนกที่อยู่ในกรงอนุบาลจริงๆอ่ะมีไม่พอนะฮะก็ทำให้ผมเนี่ยยังไม่กล้าตอบกับลูกค้าว่าจะมีให้ถึงร้อยตัวหรือเปล่าผมก็จะต้องไปส่องไข่ก่อนว่าไข่ที่มีในกรงทั้งหมดยี่สิบห้ากรงเนี่ยมีขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไข่หรือในส่วนของตัวอ่อนนะครับมีเยอะขนาดไหนผมจะได้เอามาดูปริมาณแล้วก็ตอบลูกค้าเขาได้ว่าจะมีให้ถึงหนึ่งร้อยตัวหรือเปล่านะครับก็ทำให้ผมจะต้องไปส่องในตอนคืนนะสำหรับวันนี้เพราะว่ามันเยอะมากถ้าแบบเราไปส่องกลางวันบางทีมันอาจจะดูไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้ออกมาส่องในที่มืดเนาะเวลาไปส่องก็ไปส่องคากล่องมันเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าการส่องในตอนคืนนะมันก็มีผลเสียนะทำให้แบบบางทีนกมันอาจจะตื่นตกใจหรือกลัวก็ได้แต่ว่าด้วยความที่ผมคุกคีกับหงส์หยกผมแบบพอสมควรเนาะทำให้ผมรู้ว่านิสัยของแต่ละกรงเนี่ยเป็นยังไงซึ่งในยี่สิบห้ากรงทั้งหมดจะมีแค่กรงเดียวเท่านั้นที่จะแบบตื่นในตอนคืนนะ อ่านอกนั้นในยี่สิบสี่กรงก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของไอ้กรงที่ตื่นกรงนึงเนี่ยผมก็จะไม่ยุ่งกับเขาค่อยไปส่องตอนเช้าเอายังไงเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยครับมาถึงกรงแรกนะฮะก็กรงนี้มีไข่ครับทุกคนแต่ผมจะลองส่องดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนี่นะครับทุกคนใบแรกก็มีเชื้อนะครับใบที่สองก็มีเชื้อใบที่สามมีเชื้อฮะทุกคนสี่มีห้ามีหกมีเห็นไหมสังเกตไหมเห็นเส้นเลือดไหมทุกคนนี่นะครับมีเชื้อทั้งหมดเลยนะครับต่อมาก็กรงนี้ฮะทุกคนซึ่งเนี่ยสังเกตดูนะมันมีใบเดียวก็อาจจะแปลได้ว่าเขาเพิ่งเอาไข่ได้วันนี้วันแรกหรือวันนี้วันที่สองนะทุกคนซึ่งก็จะส่องไม่เจอเชื้อนะครับลักษณะอาการของไข่ที่หาเชื้อไม่เจอหรือไม่มีเชื้อหรือแบบเชื้อยังไม่ขึ้นเนี่ยก็จะอย่างนี้ทุกคนใสๆนะครับไม่มีเส้นเลือดเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดูกรงต่อไปครับโอเคครับทุกคนมาถึงกรงต่อไปกรงนี้ก็มีไข่เยอะเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็ มีทั้งหมดเจ็ดฟองเดี๋ยวเราจะลองมาส่องดูนะครับว่า จะมีเชื้อกี่ฟอง สำหรับฟองที่หนึ่งนะฮะเนี่ยทุกคนแดงๆเนี่ยแปลว่ามีครับทุกคนตรงนี้มี แล้วก็มาดูฟองที่สองครับทุกคน นี่ฟองที่สองก็มีนะครับ ฟองที่สามก็มีนะสังเกตมันจะแดงๆแล้วเป็นเส้นเลือดอ่ะสี่ก็มี ห้าก็มีนะเป็นสีแดงๆทุกคนเห็นไหมนะเห็นไหม มันจะมีเส้นเลือดด้วย หกก็มีนะครับนี่เห็นไหมสังเกตดู ทุกคนแต่ฟองที่เจ็ดอ๋อมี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  อาจจะเชื้อเพิ่งขึ้นฮะมองเห็นด้วยตาเปล่าทุกคนแต่ว่าในกล้องนี่ ดูไม่ออกนะครับ เห็นไหม ผมจะลองส่องใบอื่นนะทุกคน ส่องใบอื่นทุกคนดูนะเนี่ยอันไหนที่เห็นเส้นเลือดชัดๆนี่นะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นเส้นเลือดทุกคนเห็นใช่ไหมครับ นี่คือลักษณะของไข่ที่มีเชื้อ จะเป็นเส้นเลือดขึ้นแล้วก็ จะพัฒนาเรื่อยๆครับพัฒนาจากเส้นเลือดแล้วกลายเป็น ตัวอ่อนเรื่อยๆนะ โอเคทุกคนมาถึงกรงต่อไปนะครับเปิดครับ อะจ้อย <laughs> ลูกนกเต็มเลยนะทุกคนอันนี้เปิดผิดนะฮะเป็นตัวนกนะฮะทุกคนเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยโอเค ไปดีกว่า มาถึงกรงนี้ทุกคนกรงนี้ก็เป็นลูกเด็กๆแดงๆแล้วทุกคนเดี๋ยว ผมจะลองส่องเชื้อที่เหลือนะครับ นี่เห็นไหมแดงๆทุกคน เป็นสีแดงเลย อันนี้ก็คือมีเชื้อก็จะฟักตามกันมานะฮะ ส่วนอันนี้ทุกคนนี่ไข่เน่าฮะทุกคน หรือ ไม่มีเชื้อหรือตายโคม นี่นะมันจะแบบเป็นดำๆนะทุกคน เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตายโคมเพราะเนี่ย มันจะเป็นดำๆเห็นไหมทุกคน ถ้าเป็นไข่ไม่มีเชื้อก็จะเป็นใสๆเลย โอเคครับเดี๋ยวอันนี้เสียหนึ่งฟองอันนี้เหลืออยู่ฟองเดียวที่กำลังจะฟักตามมาโอเคเดี๋ยวไปดูใน กรงต่อไปกันนะครับ นี่เรามาถึงกรงต่อไปนะครับกรงนี้เป็นลูกแดงๆแล้วนะทุกคนเดี๋ยว ผมจะดูไข่ใบที่เหลือนะว่า มีเชื้อหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวสองตัวนี้ ใบนี้ครับเป็นแดงๆนี่อันนี้คือมีเชื้อนะครับทุกคน ข้างในก็มีเชื้อครับเป็นสีแดง โอเคมีเชื้อทั้งสามฟองนะครับก็คือ คอกเนี้ยจะต้องฟักทั้งหมดห้าตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูใน คอกต่อไปกันครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มากรงต่อไปนะครับมีไข่ทั้งหมดห้าฟองนะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆส่องทีละฟองนะว่าเป็นยังไงกันนะครับ โอเค ฟองที่หนึ่งก่อนนะฮะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมแดงๆครับทุกคนมีเชื้อ สองอันนี้ไม่มี สามมีเชื้อนะครับ สี่มีเชื้อ ห้าเริ่มมีเชื้ออ้าว ไม่แน่นะอันนี้อาจจะเพิ่งไข่ทุกคนเพราะว่า อย่างอันเนี้ยเชื้อเพิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้อาจอาจจะเป็นเพราะอายุที่ ตามกันมานะฮะ ต้องรอลุ้นนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปครับ ไปนะครับทุกคนแม่เขากำลัง กกไข่อยู่เลยฮะเดี๋ยวเราจะขอส่องเชื้อสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เราจะเขี่ยแม่เขาออกไปนะไปลูกไปไปไปออกไปแล้วฮะ อ๋อไม่ยอมครับไม่ยอม แต่เดี๋ยวเราจะต้องขอส่องสักนิดนึงเราขอส่องก่อนลูกขอส่องก่อน ขอส่องนิดนึงโอเคเดี๋ยวเรา ใช้ความไวแล้วกันนะครับ โอ้ นี่นะครับสำหรับใบแรก เป็นสีแดงๆนะครับทุกคนเห็นไหม นี่ก็คือมีเชื้อครับ ใบที่สองก็เป็นสีแดงๆก็คือมีเชื้อไม่มาอีกแล้วทุกคน อ๋อแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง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  ใบที่สามนะครับทุกคนสีแดงมีเชื้อ สี่ ใบที่สี่ก็มีเชื้อนะทุกคนเห็นไหมแดงๆใบที่ห้ามีเชื้ออ่าใบที่ห้าใบนี้คือเชื้อน้อยที่สุดนะครับแปลว่าใบนี้เป็นน้องสุดท้องนะทุกคน ก็โอเคมีทั้งหมดห้า ใบแล้วก็มีเชื้อทั้งหมดนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกรงอื่นกันดีกว่าเพราะว่าดูแม่เขาจะห่วงนะสำหรับกรงนี้มานะครับทุกคน โอเคครับไปดีกว่า มาถึงกรงต่อไปนะครับอันนี้ก็มีอยู่สามฟองเนาะซึ่งฟักออกมาแล้วฟองนึง ก็อาจจะเป็น แม่สาวพ่อแม่สาวพ่อแม่ครั้งแรกนะก็เลยแบบยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ไข่ออกมาน้อยนะฮะเดี๋ยว ผมจะลองส่องสองฟองที่เหลือนะว่าเป็นยังไงฮะทุกคน ฟึบโอ้บัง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  ก็มีเชื้อนะทุกคนเห็นไหมสีแดงๆคือมีเชื้อนะครับ อีกฟองหนึ่งก็มีเชื้อทั้งสองฟองเลยนะทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหมนี่ สีแดงครับก็อีกสองฟองก็มีเชื้อครับรอ เขาฟักตามกันมานะครับ โอเคครับทุกคนมาถึงกรงต่อไปนะฮะก็มีไข่ทั้งหมดหกฟองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาส่องเชื้อนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ มาที่ฟองแรกครับทุกคนมีเชื้อครับทุกคนแต่ว่าเพิ่ง เพิ่งมีเชื้อนะเพิ่งเป็นเส้นเลือดขึ้นมองด้วยตาเปล่าเห็นแต่ว่ามองในกล้องมันไม่เห็นนะฮะ โอเคอันนี้แดงเลยนะฮะอันนี้คือมีเชื้อ อันนี้ก็แดงนะครับอันที่สามมีเชื้อครับทุกคน สี่อ่าอันนี้ยังใสๆอยู่อาจจะเป็นเพราะเพิ่งไข่นะฮะเพราะว่าที่ส่องมาก่อนหน้านี้บางทีมันก็เป็นเชื้อน้อยอะ โอเคแดงมีเชื้อครับ มีเชื้อฮะทุกคน ก็มีฟองหนึ่งที่ไม่เจอเชื้ออาจจะเป็นเพราะว่า เพิ่งไข่มานะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเคฮะทุกคนก็มาถึง กรงสุดท้ายนะฮะ ว้าว <laughs> ไม่มีไข่นะครับกรงสุดท้ายก็มีแต่เด็กๆนะฮะกำลังขนอุ้ยๆเลยฮะทุกคนขนหนามกำลังเริ่มขึ้นนะครับ ก็ การส่องไข่วันนี้ก็ เสร็จแล้วโอเค โอเคครับทุกคนหลังจากที่ไปส่องเชื้อมาแล้วนะก็ยี่สิบห้ากรงบางกรงก็เปิดมาแล้วเจอเป็นลูกก็ไม่ได้ถ่ายมานะครับแต่ว่า ประเมินจากสายตาคร่าวๆอ่ะเฉลี่ยมันก็ห้าฟองเนาะห้าฟองบางกรงก็หกฟองเจ็ดฟองก็มีก็เฉลี่ยห้าฟองก็ตก อ่าร้อยตัวได้ฮะทุกคนรวมกับอันเก่าด้วยเนาะยังไงก็เพียงพอเลยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการไปส่องไข่เนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่เลยอ่ะจะมีเชื้อทุกคนส่วนน้อยที่แบบจะไม่มีซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับแต่ว่าต้องบอกกันเลยนะว่าคลิปนี้คือแบบ ค่อนข้างที่จะเป็น คลิปที่อันตรายมากๆเพราะว่าอ่าถ้าเราไปกวนเขาตอนกลางคืนน่ะต้องบอกกันเลยว่าตอนกลางคืนน่ะมันจะทำให้แบบเขาอาจจะจิกไข่อะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าของผมด้วยความที่ผมรู้นิสัยเขาแล้วอ่ะ อ่าส่วนใหญ่เลยมันมันไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าผมก็แอบแอบดูมาบ่อยเนาะตามภาษาคน ที่เลี้ยงนกมันก็จะแบบอยากจะดูมันจะสงสัยไงว่าตอนคืนมันทำอะไรกันนู่นนี่นั่นน่ะมันก็ชอบเปิดดูนะครับทำให้ รู้นิสัยของนกของตัวเองเนาะว่าเขาไม่ไม่จิกไข่ตัวเองหรอกมันก็จะมีแค่กรงเดียวที่มีปัญหาผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งนะฮะถ้ากรงนั้นน่ะ คือผมเคยไปเปิดทุกคนตอนเช้าไข่นี่ตกกับพื้นกรงเต็มเลยแบบจิกแตกหมดเลยนะทุกคนกรงนะผมจะไม่ยุ่งนะทุกคน ก็สำหรับในคลิปนี้ก็เท่านี้ละกันครับก็ได้ออเดอร์ละร้อยตัว ได้ตังค์ใช้เที่ยวปีใหม่ <laughs> โอเคนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปว่าผมจะทำคลิปอะไรขึ้นมาครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย